สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน เข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์ก็เป็นคิวของฟุตบอลทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและยูฟ่าเนชั่นลีก จึงคัดทีเด็ดมาในคลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอล ทั้งบอลสด บอลเต็ง บอลสเต็ป บอลติดดาว มีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 3 ทุ่มในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย คูเวตพบเกาหลีใต้ โดยคู่นี้เกาหลีใต้ต่อ 1.75 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเกาหลีใต้ชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง ส่วนคูเวตไม่ชนะเลย ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของคูเวตชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 เข้าวิน 2 เสมอ 2 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเกาหลีใต้ 10 เกมหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เข้าวิน 4 เสมอ 2 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง คู่นี้คูเวตสะกดชัยไม่เจอมาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน เกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปพ่ายโอมาน 0-4 แถมสถิติในบ้าน 5 เกมหลังสุดก็ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งเกาหลีใต้มาตรฐานยังคงสูงด้วยการเข้าวินมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันและกดไปถึง 9 ประตู แถมยังฟาดชัยนอกบ้านมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน นอกจากนี้ทัพโสมขาวยังชนะจากบ้านคูเวตมาแล้ว 3 จาก 4 ทริปที่มาเยือน แม้ว่าจะต่อ 1.75 แต่ก็ไม่น่าใช่อุปสรรคที่ยากเย็นมากนัก เพราะฉะนั้นคืนนี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งโสมขาวดีกว่า ฟันธงเกาหลีใต้บุกชนะคูเวต 3-0 ส่วนอีกคู่เวลาตี 2:45 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก กรีซพบกับอังกฤษ โดยคู่นี้อังกฤษต่อครึ่งลูก ส่วนผลงาน Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้ง ซึ่งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปทีมละ 1 ครั้ง ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดของกรีซชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวิน 9 เสมอ 0 เสีย 1 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนสิงโตคำราม 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง ต้องยอมรับว่าเจ้าถิ่นกรีซนั้นยามเล่นในบ้านตัวเองค่อนข้างแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผลงาน 4 เกมหลังสุดในรายการนี้ก็ชนะรวดแถมยิงไม่เลี้ยงถึง 8 ประตู นอกจากนี้ยังรักษาคลีนชีทได้ถึง 3 เกมอีกด้วย ด้านขุมกำลังที่เรียกตัวมาส่วนใหญ่ก็ยังคงชุดเดิมเป็นหลัก ฉะนั้นหายห่วงเรื่องความลงตัวทีมเวิร์กและความดุดันของเกมรุกไปได้เลย ส่วนทางกับทางทีมเยือนอังกฤษที่ค่อนข้างขาดนักเตะตัวหลักไปเพียบ ซึ่งน่าจะส่งผลต่อการวางแท็กติกในเกมนี้แน่นอน นอกจากนี้การเผชิญหน้าเกมล่าสุดกรีซก็เพิ่งบุกอัดอังกฤษคาเวมบลีย์มา 2-1 ดูทรงงานนี้ไม่ง่ายเลยที่จะบุกไปคว้า 3 แต้ม และเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมแล้วแนะนำว่าอยู่รองประคองสกอร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงกรีซเสมออังกฤษ 1-1 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ